สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชม อีกคลิปนะครับก็ต่อเนื่องกันกับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชม กำแพงเมือง สงขลาเก่านะครับหรือว่าเรียกว่าเมืองสิงขรในสมัย อยุธยานะครับพอผ่านมาหลายร้อยปีแล้วครับ วันนี้เป็นป้อม ที่หนึ่งนะครับ จากป้อมที่เก้ากลับมาป้อมที่หนึ่งมาชมกันครับ อันนี้ก็มี กำแพงเมืองด้วยนะครับป้อมที่หนึ่งมีกำแพงเมือง นี่ครับก็ สูงประมาณ สักสามเมตรได้นะครับ เพราะนี่ก็ เป็นสมัย ปัจจุบันก็อาจจะมีการผุพังลงบ้างนะครับ ตอนนี้ครับจะพาเพื่อนๆมาชมก็เป็นหินนะครับ เป็นหิน เรียง ประดับซับซ้อนนะครับ ส่วนตัวประสานก็คล้ายๆกับปูนนี่แหละครับกับคล้ายกับปูนซีเมนต์ นะครับ พอมองไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าสีเขา ดำไปแล้วนะครับก็มาชมครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นโบราณสถานนะครับ เป็นโบราณสถาน ในสมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ก็ลุงพูนก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ ว่างตรงนู้นก็เป็นคูเมืองนะครับเป็นคูเมืองแต่โบราณนะครับนู่นครับ เป็นกำแพงเมือง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปชมบนป้อมปราการเป็นป้อมที่หนึ่งนะครับ นี่ครับก็มี การทำ ป้ายบอกเอาไว้นะครับ นี่ครับ ครับก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไป ชมด้านบนนะครับ นี่ครับก็ขึ้นได้นะครับขึ้นได้บนกำแพงนะครับ โน่นครับ ก็เป็นพื้นที่ด้านบนนะครับบนกำแพงนะครับ โน่นครับก็สูงอยู่นะครับ ก็สูงก็ลอยปลักหักพังไปแล้วนะครับ ก็ผ่านมาหลายร้อยปีนะครับ โน่นครับ ก็กำแพงเมืองก็โน่นอยู่ เรียงรายทอดยาวไปนะครับทอดยาวไป ก็หนาประมาณสักสามเมตรนะครับ ความหนาก็ประมาณสามเมตรได้นะครับ เป็นหิน สลับทับซ้อนกันขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นตัวป้อมซึ่งก็ อาจจะปลักหักพังไปแล้วนะครับ ก็มีประชาชนเข้ามา อาศัยอยู่เต็มแล้วนะครับ มีประชาชนเข้ามาอาศัยอยู่เต็ม ป้อมนี้ก็เป็นป้อมที่หนึ่งก็อาจจะโดน การทำลายของศัตรู เป็นอย่างหนักนะครับเพราะว่า รอย หักพังจนไม่เหลือรูป พื้นที่ ป้อมกำบังเลยนะครับดูดิครับ นี่ก็เป็นช่องเล็กๆคล้ายๆเหมือนกับช่อง ไว้สำหรับ สอดอาวุธสอดปืนเล็กอะไรอย่างนั้นแหละครับ ก็คล้ายๆกับ ป้อมที่เก้านั่นแหละครับแต่ก็ด้านบนก็หายไปแล้วนะครับ ด้านบนก็หายไปแล้วนี่ครับก็ เป็นพื้นที่เนินดินนะครับด้านบนเป็นพื้นที่เนินดินเนินดินลาดชันลงไป ครับ ก็หลงเหลือให้ดูเพียงเล็กน้อยแล้วนะครับ ก็เป็นรอยปลักหักพัง ครับ โน่นครับประชาชนก็อยู่กันเต็ม อยู่กันเต็มบ้านเรือนประชาชนก็อยู่กันเต็มแล้วก็ผ่านมา ก็หลายร้อยปีประมาณเกือบห้าร้อยปีเห็นจะได้นะครับ โน่นครับ ก็โน่นก็เป็น คูเมืองนะครับเป็นคูเมืองก็กว้างประมาณสักสี่ห้าเมตร นะครับเป็นคูเมืองแต่เก่านะครับดั้งเดิม ก็คาดว่าน่าจะขุดกับ มือนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็ลุงบุญก็ ผ่านมานะครับบังเอิญผ่านมาก็ได้ พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศเมืองเก่านะครับ เป็น สิ่งที่หลงเหลือให้เราได้ รับชมของ เมืองเก่านะครับ ตั้งแต่โบราณนะครับ ครับนี่ครับเป็นกำแพง ถ้าเป็นปัจจุบันก็คงจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ แต่กำแพงเมืองเก่าก็ใช้ แผ่นหินนะครับดูดิครับ แผ่นหินเป็นก้อนๆ เป็นชั้นๆเป็นก้อนอ่านำมา อ่าเรียงกันนะครับเป็นระเบียบนะครับดูดิครับ เรียงกันซ้อนกันเป็นระเบียบมากนะครับ นี่ครับคือความสามารถของ คนในโบราณนะครับ ก็เป็นหินประเภทหินปุกหินผุนะครับ นี่นะครับเป็นประเภทหินผุนะครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ ก็เอามาเรียงกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมป้อม ปราการเป็นป้อมที่เก้าแล้วก็ป้อมที่หนึ่งนะครับ ส่วนป้อม อ่าถัดตัดไปนะครับก็มีนะครับแต่ว่าโน่นครับ อาจจะอยู่บนภูเขานะครับ เป็นป้อมปืนที่อยู่บนภูเขานะครับ ส่วนป้อมนี้ก็เป็นป้อมที่อยู่ ทางพื้นราบนะครับเป็นป้อมที่หนึ่งที่อยู่ทางพื้นราบ ฝั่งโน้นก็ทะเลนะครับ เป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ ก็ส่วนประวัติรายละเอียดเพื่อนๆอาจจะเข้าไป search ค้นดูได้นะครับแต่ นี่ที่ลุงบุญมาถ่ายทำ ก็เพื่อพาเพื่อนๆมาชมพื้นที่จริงๆนะครับ แต่อาจจะ ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะครับผ่านมาหลายร้อยปี ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นะครับ หากเพื่อนๆมาเยี่ยมชม ก็ไม่ควรที่จะติดไม้ติดมือไปนะครับเพราะเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณนะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้ ก็คาดว่ามีเจ้าของแต่เดิมนะครับเพราะว่าขี่ชีวิต ที่มา ปกปักรักษาดินแดนนะครับ ป้องกันเมืองตัวเองก็อาจจะมาสูญเสียอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็คงจะสถิตอยู่ที่นี่นะครับ ก็ คงเหลือไว้แต่เพียง รอย ร่องรอยต่างๆนะครับให้เราได้ชมนะครับ ครับ ตอนนี้ครับลุงบุญก็จะพาขึ้นมานะครับก็สูงนะครับโน่นครับดูทอดยาวไปนะครับ ทอดยาวไปอ่า ภาพอาจจะไม่ค่อยจะ เสถียรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นตอนเย็นนะครับ โน่นครับ ก็สูงสูงมากนะครับประมาณสัก ถ้าคาดว่าถ้ายังไม่หักพังก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบสิบเมตรนะ เกือบสิบเมตรเห็นจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ ถือโอกาสนี้ลงไปนะครับ แต่ก็สูงทั้งนี้นะครับก็ต้องค่อยๆลงไปเพราะว่าเป็นหินเขาลื่นนะครับ สูงมากนะครับสูงมาก โน่นครับ โน่นครับก็เป็น พื้นทอดยาว ขนานไปกับคูเมืองนะครับขนานไปกับคูเมือง ก็เดี๋ยวก็หนุ่มก็ถือโอกาสนี้ลง ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าขึ้นมาก็ นานอยู่นะครับนี่ครับลงเรือ เป็นป้อมให้ เพื่อนๆได้ชม นะครับ ก็ เรามาอยู่ใต้ฐาน ของป้อม เมื่อมองขึ้นไปนะครับ สูงมากครับสูงมาก ประมาณสักแปดเก้าเมตรนะครับสูงมาก ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงบุญฉวยโอกาสนี้นะครับ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ เพียงเท่านี้นะครับก็นี่ก็เป็นป้อม อ่าปราการเป็นป้อมที่หนึ่งนะครับ เป็นป้อมที่หนึ่ง ก็มีกำแพงเมืองอยู่นะครับ ก็มีกำแพงเมืองอ่าหลงเหลือให้เห็นนะครับ ก็ นี่ครับ ก็ได้ ทำอ่า ป้ายบอกเอาไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงบุญก็จะขอเก็บ ความละเอียดต่างๆรายละเอียดอาจจะได้ไม่มากก็น้อยก็จะพานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่คือเป็นประวัติศาสตร์ ของชาติไทยเรานะครับ ผ่านมาก็ หลายร้อยปีแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือโอกาสนี้นะครับ ต้อง ขอจบ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่างไรแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง ลุงบุญขอเชิญชวนนะครับ มาเที่ยวเยี่ยมชมนะครับเป็น บรรยากาศเก่าๆของกำแพงเมือง สมัยโบราณในสมัยอยุธยานะครับที่หลงเหลือให้ลูกหลานเราได้ ชมกันนะครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของลุงบุญ จงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ